แม่โบคะลูกกินนมแม่แล้วลูกตัวเล็กต้องเสริมนมผงให้ลูกไหม หยุดก่อนค่ะ ฟังเรื่องจริงก่อน ไม่ว่าลูกจะกินนมอะไร ก็จะเจอทั้งเด็กที่ตัวเล็กและตัวโต จริงไหมคะแม่ อย่าหลงกลเขานะคะ นี่คือคำบอกเล่าที่แม่แม่ให้ลูกกินนมแม่ และยืนยันบอกว่าลูกกินนมแม่ ตัวไม่เล็กนะคะ ด้วยนมแม่เองเป็นสารอาหารที่พร้อมใช้ร่างกายลูกดูดซึมเอาสารอาหารในนมแม่ไปใช้ประโยชน์ได้หมดเลย จึงไม่มีอะไรนะคะเนาะที่จะมาสะสมเป็นส่วนเกิน และถึงแม้ว่าเด็กบางคนที่กินนมแม่นะคะ ลูกตัวเล็กแต่ก็จะต้องบอกเลยว่าตัวเล็กแต่ก็จี๊ดอาตัวเล็กแต่เล็กพริกขี้หนูสุขภาพแข็งแรงดีไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วย ถ้าคุณแม่ให้ลูกกินนมแม่และคุณแม่กังวลเรื่องที่ลูกตัวเล็กให้คุณแม่กลับมาเช็คดูก่อนนะคะว่าน้ำหนักตัวลูกอะค่ะ เป็นไปตามเกณฑ์ที่ควรที่จะเป็นหรือไม่ ถ้าพอดกราฟออกมานะคะ น้ำหนักตัวลูกนะคะ ตกอยู่ที่เกณฑ์สีเขียวแบบนี้ก็ไม่ต้องกังวลใจ หรือหากจะต่ำๆเลี่ยๆนิดนึงนะคะ แต่ลูกค่ะสุขภาพแข็งแรงดีแบบนี้ก็ไม่น่ากังวลใจค่ะ แล้วก็ต้องย้อนมาดูด้วยนะว่าลูกค่ะมีโรคประจำตัวไหมเจ็บป่วยบ่อยหรือไม่ ถ้าในกรณีแบบนี้คุณแม่อาจจะต้องมีการพูดคุยนะคะ ปรึกษากับคุณหมอประจำที่รักษาตัวน้องค่ะ และก็ต้องมาเช็คดูด้วยนะคะ ว่ากรรมพันธุ์คุณพ่อคุณแม่เองค่ะ เป็นคนที่รูปร่างโครงร่างหาเล็กหรือเปล่า ถ้าสมมุติว่ารูปร่างโครงร่างของคุณพ่อคุณแม่เองนะคะ ก็เป็นหุ่นที่เล็กๆนะคะ ลูกก็อาจจะตัวเล็กนะคะตามกรรมพันธุ์ของคุณพ่อคุณแม่ได้ และก็สิ่งสำคัญเลยนะคะ หากลูกเป็นวัยที่เริ่มกินอาหารเสริมตามวัยแล้วอย่าลืมเช็คด้วยนะคะ ว่าอาหารที่คุณแม่ค่ะให้ลูกทานนั้นนะคะ สารอาหารเหมาะสมส่งเสริมในเรื่องของน้ำหนักตัวลูกหรือไม่ ส่วนที่คุณแม่ถามมาว่าลูกตัวเล็กนะคะเนาะควรเสริมนมผงให้ลูกกินไหมแม่โบก็จะบอกความจริงให้คุณแม่ฟังนะคะ จากที่แม่โบนะคะทำงานเกี่ยวกับแม่และเด็กมาเป็นระยะเวลาที่ยาวนานนะคะ ให้ลูกกินนมชง เด็กที่กินนมชงนะคะ ก็มีทั้งเด็กที่ตัวผอมและตัวอ้วนเจอได้ทั้งคู่เลยค่ะ ไม่ใช่ว่ากินนมชงนะคะ แล้วลูกจะต้องตัวอวบอ้วนตัวใหญ่เสมอไปนะ จากใจของบุคลากรเองนะคะ ก็ไม่อยากให้ลูกๆของเรานะคะ ตัวอ้วนหรือว่าน้ำหนักเกินเกณฑ์นะคะ เพราะว่าเด็กที่ตัวอ้วนหรือว่าน้ำหนักเกินเกณฑ์นะคะ ทั่วไปแล้วก็จะสุขภาพนะคะ ไม่ค่อยแข็งแรงเจ็บป่วยบ่อยได้ ดังนั้นเราอยากให้ลูกๆของเรานะคะ น้ำหนักเป็นไปตามเกณฑ์ที่ควรที่จะเป็นนะคะ ตัวเล็กแต่ว่าสุขภาพแข็งแรงดีไม่เจ็บไม่ป่วยอะไรแบบนี้ อันเนี้ยเราอยากให้เด็กๆเป็นแบบนี้ ดังนั้นไม่ว่าลูกจะกินนมอะไร ก็จะมีทั้งเด็กที่ตัวเล็กและก็ตัวโตถ้าลูกกินนมแม่แล้วตัวเล็กต้องมาหาสาเหตุก่อนว่าที่ลูกตัวเล็กนั้นเกิดจากอะไร ไม่ใช่เปลี่ยนใจไปให้ลูกกินนมผง อย่าหลงกลเขานะคะ เพราะไม่ว่าเด็กจะกินนมอะไร ไม่ว่าจะเป็นนมแม่หรือว่านมชง ก็มีทั้งเด็กที่ตัวเล็กและก็ตัวโตด้วยกันทั้งนั้นค่ะ